สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้ก็จะมาเว้าเรื่องความสำคัญของไม้รองเขาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ ว่าไม้รองเขามีความสำคัญจั่งใดค่ะ มีลูกค้าเพิ่นทักเข้ามาถามว่าไม้รองเขามันสำคัญจั่งใด เป็นหยังจั่งต้องได้ใช้ เพิ่นว่าจ้ะ นี่เด้อค่ะ ไม้รองเขา ไม้รองเขาชุดหนึ่งก็จะมีสี่ไม้ สี่ไม้ สี่ชิ้นจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่จ้ะ สำหรับฟืมสองตะกอเด้อค่ะ ถ้าเป็นฟืมฉิดก็ได้ใส่หลายไม้แน่จ้ะ ถ้า นี่ค่ะ ไม้รองเขา เขาก็ต้องใส่แบบนี้เด้อจ้ะ ต้องใส่ นี่คือฟืมสามตะกอลายค่ะ สามตะกอลายจะมีหกไม้ก็ใส่หกอันนี่ค่ะ นี่ใส่ไปแล้วสี่จ้ะ เป็นหยังจั่งต้องใส่ เพราะว่าถ้าบ่ใส่เนาะค่ะนี่ สำหรับเก็บตะกอไปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าบ่ใส่ไม้รองเขา เวลาทอไป ไม้ตรงนี้ก็จะหักค่ะ ไม้ตรงนี้ก็จะหัก เพราะฉะนั้นไม้รองเขานี่ก็มีความสำคัญคือจะต้องใส่ทุกๆ ดางค่ะ ต้องใส่ไม้รองเขาเด้อค่ะ มีลูกค้าเพิ่นทักเข้ามา เพิ่นก็บ่เข้าใจจ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ความสำคัญของไม้รองเขา ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคน ท่านที่รู้แล้วที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณค่ะ ท่านที่ยังบ่ทันได้รู้ก็จะได้รู้ได้ทราบจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า